สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับช่องหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับตามเคยนะครับ ก็ไม่ได้ ห่างหายไปไหนนะครับ ก็ยังเลี้ยงหนูนะครับ เป็นอาชีพเสริมอยู่นะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการนะครับว่า เลี้ยงหนูหน้าไหนนะครับ หนูมันออกลูกดีนะครับเนาะก็คือ หน้าแล้งหน้าร้อนนะครับ หน้าหนาวหรือหน้าฝน นะครับเนาะก็คือว่า มัน ออกลูกหน้าไหนดีนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมได้การเลี้ยงหนูมาเนี่ยถ้าถามว่าทุกหน้ามันก็ออกลูกนะครับเนาะแต่ว่า ในการที่ออกลูกดีๆนะครับ ออกลูกแบบ เรื่อยๆต่อเนื่องนะครับ ก็อยู่ที่ หน้าฝนนะครับกับหน้าหนาวเนาะที่ผมได้เลี้ยงมานะครับเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยมันรู้สึก ออกลูกนะครับค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ แต่ก็ไม่น้อยเกินไปนะครับเนาะแต่ว่าอยู่ที่เรานะครับในการผสมพันธุ์นะครับ ถ้าถามว่าหนูเนี่ยออกได้ทุกหน้าครับเนาะอยู่ที่ เรานะครับจับผสมพันธุ์นะครับเนาะก็คือ บางทีนะครับหนูเนี่ยอยู่รวมกันนะครับ แต่ละบ่อนะครับ บางทีหนูไม่ออกลูกเนี่ย เราใช้วิธีการนะครับในการที่เอาตัวผู้ที่ผสมพันธุ์ดีมาผสม นะครับเนาะมันถึง หนูจะได้ออกลูกต่อเนื่องนะครับเนาะ ไม่ว่าคือในการแยกคลอดหรือไม่แยกคลอดนะครับเนาะแต่ว่าถ้าในการแยกคลอดเนี่ยมันก็อาจจะเสียเวลาหน่อยนะครับเนาะเพราะว่าในการผสมพันธุ์นะครับเนาะ <coughs> มันอาจจะไม่ต่อเนื่อง นะครับ แต่ว่าถ้า แบบไม่แยกคลอดเนี่ย เนาะมันแบบผสมแล้วไม่แยกคลอดนะครับ มันอาจจะออกลูกต่อเนื่องนะครับเนาะแต่ว่าถ้าแยกคลอดเนี่ย คืออาจลูกออก มาตัวแดงๆเราอาจจับตัวผู้ออกเงี้ยมันก็เหมือนเราแยกคลอดนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลานะครับ แต่ในบางทีที่ถ้าเราไม่แยกคลอดเลยนะครับ มันก็อาจจะผสมพันธุ์ต่อได้เลย หนูเนี่ยออกลูกภายใน 2 วันหรือ 24 ชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถผสมพันธุ์ต่อได้เลยนะครับ แล้วผสมพันธุ์ติดด้วยนะครับ อาจออกลูกตัวแดงๆไปแล้วนะครับ แล้วก็ เลี้ยงลูกไปด้วยนะครับ ท้องไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะครับ หนูเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยากให้ออกลูก เรื่อยๆนะครับ จะแยกคลอดหรือไม่แยกคลอดก็แล้วแต่นะครับเนาะก็อยู่ที่เรา นะครับ อยู่ที่เราผสมพันธุ์นะครับ อยู่ที่เรา จับหนูผสมพันธุ์นะเนาะ ก็คือสมมติว่าชุดนี้หนูไม่ค่อยออกนะครับเราก็หาตัวผู้ดีๆหน่อยมาสลับให้เขานะครับ ก็อย่าลืมนะครับในการผสมพันธุ์แต่ละครั้งเราควรจะจดวันที่ไว้ด้วยนะครับ เพราะหนูเนี่ย มันใช้ระยะเวลา 25-30 วันหรือ 1 เดือนนะครับเขาจะออกลูก นับจากผสมพันธุ์ สมมุติว่าผสมพันธุ์วันที่1นะครับหนูถ้าผสมพันธุ์เลยนะครับ มันก็จะออกเลยนะครับ 25-30 วันนะครับเขาใช้เวลาตั้งท้องนะครับ เนาะแล้วก็ถ้า หนูเนี่ยบางทีเราก็ไม่รู้ว่าผสมพันธุ์กันตอนไหนเนาะแต่ว่าผมใช้สลับตัวผู้นะครับค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือบางทีเขาอาจจะลงไปสัก10 วันแล้วเขาค่อยผสมพันธุ์ก็ได้นะครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างมากก็ ถ้าเกินเดือนครึ่งไปแล้วเนี่ย หนูไม่ออกลูกสักทีเราจับตัวเมียเช็คดูนะครับว่าท้องหรือเปล่านะครับ ท้องก็ จะเห็นเป็นนมเป็นเม็ดข้าวสารนะครับเนาะแต่ว่าถ้าดูแล้วไม่ท้องสลับตัวผู้เขาใหม่เลยนะครับ อยู่ที่เราผสม จับผสมพันธุ์นะครับเนาะในกรณีนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่ว่าคือหน้าร้อนเนี่ยมันก็อาจจะออกลูกไม่ดีเท่าหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับเนาะเพราะว่าในอากาศบ่อนะครับ เพราะว่ามันชอบ ไม่ชอบร้อนนะครับ หนูเนี่ยไม่ชอบร้อนชอบอากาศค่อนข้างที่ เย็นแต่ก็ไม่เย็นจัดนะครับบางทีหน้าหนาว เนี่ยเราก็ต้องใส่ฟางให้เขาเยอะหน่อยหน้าร้อนก็ใส่เขาน้อยนะครับเนาะในกรณีที่ หน้าไหนหนูออกลูกดีนะครับเนาะก็อยู่ที่ ถ้าถามผมก็ออกมันก็ออก ดี ทุกฤดูนะครับเนาะทุกฤดูเพราะว่า มันก็ไม่ได้แบบ ออกลูกไม่ดีเลยนะครับบางทีถ้าหนูออกลูกไม่ดีแล้วเนี่ยหรือไม่ค่อยออกลูกเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับถ้าหนูหนุ่มสาวเนี่ยพอว่าหน่อย นะครับเพราะว่ามันจะออกให้ค่อนข้างลูกดีแต่ว่าถ้าหนูมีอายุมากเกินไปเนี่ยข้อสำคัญนะครับหนูมีอายุมากเกินไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยผสมพันธุ์กันแหละนะครับจะไม่ค่อยมีปฏิกิริยาในการผสมพันธุ์กันแล้วนะครับเราก็ควรที่โละทำเป็นหนูเนื้อไปนะครับแล้วก็เอาชุดใหม่ขึ้นมานี่ครับถึงเราจะเลี้ยงหนูได้ยาวนะครับแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบ พ่อแม่พันธุ์เดิมนะครับไปปีนึงเนี่ย ยังไม่ยอมเปลี่ยนเนี่ยครับเข้าปีที่2มันจะเริ่ม drop ลงครับบางทีก็ผสมพันธุ์ไม่ผสมพันธุ์ไม่ติดเลยหรือว่าไม่ผสมพันธุ์เลยนะครับทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับอย่าไปเสียดายนะครับบางทีโอเห็นพ่อพันธุ์ตัวใหญ่แม่พันธุ์ตัวใหญ่นะครับเราก็อย่าไปเสียดายนะครับเรา เลี้ยงหนูเนี่ยเราต้องการที่จะได้ลูกเขาเพื่อพัฒนาเพื่อมาต่อยอดในธุรกิจที่เราเลี้ยงหนูนะครับเพื่อจะได้จำนวนตัวเยอะนะครับเนาะก็ เอาชุดใหม่ลงมาผสมพันธุ์แทนนะครับเนาะก็อย่างเช่นผมเนี่ยที่ผมเคยทำมาบางทีช็อตเรื่องหนูเนื้อครับคือจากหนูเนื้อไม่ยังไม่ค่อยพอขายตอนนี้ก็ไม่พอขายไปเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ก็คือ อย่างพ่อแม่พันธุ์เนี่ย มันกระเสาแล้วก็เราก็ ชำแหละรอรุ่นใหม่มาก็มันก็ช้านะครับเนาะมันก็ช้าอยู่ นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับกับสำหรับหนูนาปัญญาฟาร์มนะครับเนาะก็ฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมา ให้ความรู้ ทุกท่านนะครับ คนที่สำหรับมือใหม่หรือ เริ่มต้นเลี้ยงหนูหรือยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็เป็นกรณีศึกษาเนาะในคลิปหนูนาปัญญาฟาร์มเนาะสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาปัญญาฟาร์ม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ